Do you recall not long ago we would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Blow a kiss, fire a gun, we need someone to lean on. Blow a kiss, fire a gun, we need someone to lean on. Blow a kiss, fire a gun, we need someone to lean on. Blow a kiss, fire a gun, all we need is somebody to lean on.
ในโอกาสนี้ผมขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้กิจการของบริษัทสวัสดีพานิชสเตชั่นเนอรี่จำกัด เจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จ ตลอดจนครอบครัวผู้บริหารและพนักงานของบริษัทสวัสดีพานิชสเตชั่นเนอรี่จำกัด มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป และในโอกาสนี้ ผมขอเปิดอาคารใหม่บริษัทสวัสดีพานิชสเตชั่นเนอรี่จำกัดณบัดนี้ขอบคุณครับ
As the waves roll over, when the nights are long, longing for you to come home. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Blow a kiss, fire a gun, we will need someone to lean on. Blow a kiss, fire a gun, all we need is somebody to lean on. Blow a kiss, fire a gun, we will need someone to lean on. Blow a kiss, fire a gun, all we need is somebody to lean on. Blow a kiss, fire a gun, we need someone to lean on. Blow a kiss, Fire gun, we need someone to lean on. Blow a kiss, fire gun, all we need is somebody to lean on.
สวัสดีค่ะ แป้งปวีสุดาธีรกุลวิจารณ์นะคะ หนึ่งในผู้จัดการร้านสวัสดีพานิช stationery จำกัดค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้ก่อตั้งร้านสวัสดีพานิช stationery จำกัดขึ้นค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้มีร้านสวัสดีพานิชซึ่งอยู่มานานคู่กับคนพิษณุโลกเนี่ยมากว่า 40 ปี แต่ด้วยพื้นที่แล้วก็ที่จอดรถหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่เพียงพอทำให้เราต้องมา เปิดร้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น และที่สำคัญก็คือมีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโซนชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นเหนือของเราอะค่ะก็จะแบ่งออกไปเป็นหลาย ๆ โซนนะคะ ก็จะมีทั้ง ตรงนี้นะคะจะเป็นกระดาษแล้วก็เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นพวกเทป OPP นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกระดาษแล้วก็จะมีเป็นพวกอุปกรณ์ DIY นะคะ ชั้นหนึ่งอะค่ะก็ยังมีในส่วนของปากกาดินสอนะคะ แล้วก็มีสีค่ะ แล้วก็อุปกรณ์สำนักงานชิ้นเล็ก ๆ นะคะ อย่างเช่นพวกแม็กซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นชั้น M นะครับ ชั้น M ก็จะขายของเกี่ยวกับพวกสื่อการเรียนการสอนของเด็กๆนะครับ สื่อการเรียนการสอนก็จะมีพวกของเล่น ของเล่นก็จะมีพวกเลโก้หรือว่าพวกสื่อสนามอะครับ ก็จะมีพวกของเล่นเด็กอย่างนี้อย่างที่เราเห็นกันข้างหลัง แบบนี้นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังจะมี พวกกระเป๋าดินสอ กระเป๋าแฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็มีครับ ครับ
ครับสำหรับในชั้นที่2นะครับสำหรับร้านสวัสดีพานิช stationery ก็มีสินค้าที่ ขายที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือเรียน หรือว่าจะเป็นแฟ้มนะครับหรือว่าสมุดนะครับก็มีจำหน่ายที่นี่ รวมถึงเครื่องกีฬาและอุปกรณ์สำนักงานต่างๆนะครับสำหรับในอุปกรณ์ศิลปะของเราก็มีแบรนด์ที่หลากหลายที่รองรับกับนักศิลปะทุกๆวัยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการสินค้าที่มีคุณภาพนะครับและเหมาะสมกับราคา ผมแนะนำเลยว่าให้มาที่ร้านสวัสดีพานิช stationery จำกัด ขอบคุณครับ
และในวันนี้บริษัทสวัสดีพานิช stationery จำกัด โลกแห่งการศึกษาเครื่องเขียนแบบเรียนคุณภาพ พร้อมที่จะให้บริการลูกค้าทุกๆท่านแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ